สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ แล้วก็อยู่กับพี่ตูนนะผู้บริหารจาก Great Wall Motor ประเทศไทย ซึ่งวันนี้ก็จะมานะครับให้ข้อมูลกับเราว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆที่มาจัดแสดงในงาน Motor Expo ครั้งที่ 40 นะครับ มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเจ้า ORA 07 ที่เปิดราคาในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าว้าวมากๆ
ครับ
ราคาตั้งไว้เท่าไหร่ครับพี่ตูนครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาท
เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เป็นรุ่นเริ่มต้นครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็นรุ่น
วิ่ง
Long Range ครับ
ครับ
โดยที่รุ่น Long Range เนี่ยสามารถให้ระยะทางการขับขี่ต่อ 1 การชาร์จอะครับอยู่ที่
ครับ
640 กิโลเมตรนะครับผม
โอ้วิ่งได้ไกลถึง 640 กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเพียงพอมากเลย เช่น เราขับถึงระยองได้เลยนะครับ แล้วเราก็
ต่อหนึ่งการชาร์จ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอ้ไกลมาก
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังให้อัตราเร่งนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับให้แรงม้าถึง
ครับ
204 นะครับ ด้วยมอเตอร์จากด้านหลังนะครับผม
ขับเคลื่อนล้อหลังใช่ไหมครับอ๋อมอเตอร์เดียว
ขับเคลื่อนล้อหลังครับโดยที่
แล้ว ครับผม
ตัวเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีสีให้เลือก2สี
ครับ
นะครับ ก็คือสีขาวแล้วก็สีเทาครับ โดยภายในจะเป็นสีดำทั้งหมด
อืม ครับ
ครับผม
โอ้โหราคาเปิดมาว้าวมาก
ใช่ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าลูกค้าที่สั่งซื้อสั่งจองตอนนี้ครับ เราก็จะมี
ๆครับ
Home Charge นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเพียง 1.68% นะครับ
เริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม แล้วก็นอกจากนี้เองก็ยังมีเรื่องของ Service Package นะครับ GPSI ที่
ครับ ครับ
ช่วยดูแลนะครับการบำรุงรักษารถเนี่ยไปถึง 5 ปีครับผม
อืมและในตัวนี้เลยพระเอกของเราครับที่จอดอยู่ข้างๆเรา
อ๋อ ส่วนตัวนี้คือ Tank นะครับ GWM Tank 300 นะครับ
ครับ
เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำมาเพื่อคนชอบรถออฟโรดโดยเฉพาะนะครับ
สายลุยใช่ไหมครับ
สายลุยเลยครับ แต่ว่าจากลักษณะ character จะเห็นว่ารถคันนี้เป็นรถ Trendy Off-road SUV นะครับใช้ได้ทั้งในเมืองก็ได้
ครับ
ท่องเที่ยว หรือว่าต้องการจะลุยออฟโรดโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง modify เลยนะครับ
ครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนยางบ้างนะครับ ในกรณีถ้าเราต้องการที่จะไปลุยโคลนหนักๆนะครับ
อืมครับ
ซึ่งตัวแท้ง300เนี่ยก็มีราคาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่น่าสนใจมากเลยนะครับกลมๆก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้น
ครับ
1.6 ล้านนะครับผม
1,600,000ใช่ไหมครับประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าขณะนี้ก็จะมีพวก ส่วนส่งเสริมการขายนะครับ
ครับ
มูลค่าโดยรวมเนี่ยมากกว่า 150,000 บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็จากที่เราได้มีการทำให้ดูเนี่ยรถสามารถติดตั้งแคมป์นะครับสำหรับสายแคมป์ที่ชอบกิจกรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
รถยนต์เนี่ยยังคงให้พละกำลังเนี่ยค่อนข้างมากนะครับมากกว่า
ครับ
300 แรงม้าเลย
แล้วตัวแต่งมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ตูนครับ
ตัวแต่ง
พาไปชมนิดนึงได้ไหมเพราะว่า
เรามี concept car ครับให้ดูว่านอกจากบาง
อ่า ครับ
ลูกค้าบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะภาพลักษณ์เขาดูออฟโรดเกินไปไหม
ครับ
เรามาดูว่าจริงๆรถคันนี้สามารถแต่ง ขับขี่ในเมืองแล้วได้ความ Luxury ด้วยครับผม
ขนาดเดิมๆหล่อขนาดนี้นะไปดูว่ามันแต่งแล้วมันจะหล่อมากขึ้นขนาดไหนครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าครับพี่ต้อม
ครับ
มันคือคันสีเขียวครับผม
อ๋อ โอ้โห
ตรงนี้เป็นคอนเซปต์ครับ เป็นคอนเซปต์ที่เรามีการนำชุดแต่งนะครับที่ออกแบบร่วมนะครับโดย
อ๋อ ครับ โห เจ๋งมาก
ค่ายแต่งค่ายหนึ่งนะครับที่ประเทศจีน
ครับ
แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เราจึงนำเข้ามานะครับผสมผสานในเรื่องของช่วงล่างด้วยนะครับทำให้
อืมครับ
ลูกค้าเนี่ยครับสามารถได้ดูว่ารถคันนี้มันไม่ได้เป็นแค่รถออฟโรดธรรมดา
ครับ
นะครับ สามารถให้ความ luxury นะครับ ให้ความ เป็นที่สนใจนะครับในการใช้งานแก่คนที่พบเห็นได้เลยครับผม
ครับ อืม ดูแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลยนะครับพี่ตุล
ถูกต้องครับ จริงๆจะเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุด
อืม ฝากระโปรงเลยหรือเปล่าครับอืม
ฝากระโปรงนะครับทั้งชุดนะครับ
กันชนก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดกันชนเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นชุดแต่งแค่การครอบนะครับ
ก็คือ body part เปลี่ยนเลย
เป็น body part ทั้งชิ้นอย่าง
อืมครับ
ที่เราเห็นที่ด้านบนเนี่ยครับจะมองทะลุถึงตัว
อา โอ้โหเจ๋งเลย
เครื่องยนต์ด้วย
ครับ
นะครับ ค่อนข้างโชว์ความดุดันของตัวรถได้ดีนะครับ
ครับ
นอกจากจะเท่แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ
ครับ
เรื่องอากาศดีนะครับในการที่เครื่องยนต์ทำงานเวลาที่เราจำเป็นจะต้องลุยน้ำลึกด้วย
ครับ ครับก็ลุยได้สบายๆสูงๆใช่ไหมครับ
นะครับ ถูกต้องครับช่วงล่างก็จะมีการยกขึ้นประมาณ 4 นิ้วนะครับเป็นปรับระดับได้
ครับ
12 ระดับเลย
อืมอ๋อใส่เข้ามาด้วย
นะครับ แล้วก็ ยางเนี่ย sizing คือ 20 นิ้วนะครับเป็น
ครับ
rough terrain นะครับผม
อืม ก็คือสูงจากเดิมประมาณ4นิ้วใช่ไหมครับที่อัพเข้ามา
ประมาณ 4 นิ้วครับทำให้ body โดยรวมเมื่อเราดูกับแท้ง
เป็นชุดยกเลย
500 ข้างๆ เองก็ตาม
โอ้โหใหญ่กว่าเลย
มีความใหญ่ขึ้นมามากเลยครับผม
นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ใช่ไหมครับที่นำมาโชว์ในงานครั้งนี้นะครับ
ใช่ๆเพื่อให้ลูกค้าแท้ง 300 ได้รู้ว่าเขาไม่ได้ซื้อไปแค่รถครับ แต่เขาจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะตามมา โดยการที่รถเนี่ยสามารถเป็นไปได้มากกว่ารถที่เขาซื้อไปครับผม
ครับ ของเดิมก็หล่ออยู่แล้วพอใส่อย่างนี้เข้ามาอีกโอ้โหยิ่งสุดๆเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
ไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะผมว่า
จริงๆ ไปดูพี่ใหญ่เขาด้านข้างด้วยดีกว่าครับ
พี่ใหญ่ นะครับ คันนี้เป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมครับพี่ตุลครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่ของแท้งนะครับ GWM Tank ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจครับ
ครับ
การที่จะให้ลูกค้าคนไทยอะครับได้มีรถนะครับที่เป็นไซส์ที่ใหญ่กว่ารถ DSUV ปกตินะครับ
อืม
เทียบเท่า Land Cruiser เลยในราคาที่จับต้องได้ง่าย
อืม ครับ
ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียง 2 ล้านนิดๆเอง
อาครับ
นะครับในตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยเพียง2ล้าน2เท่านั้น
ตัวนี้เป็นไฮบริดล้วนๆไม่ได้เป็น plug-in ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป็น ระบบไฮบริดครับผสมเบนซินครับ
อืม
จาก sizing ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่แค่ความใหญ่ของตัวรถนะครับ space ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ
อา ครับ
แล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์นะครับอำนวยความสะดวกต่างๆ
ครับ
มากมาย ซึ่งเดี๋ยวถ้าพี่ต้อมขึ้นรถนะครับบันไดก็จะเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็
อาเดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันเลยครับ
ระบบ มือเปิดก็เป็น walk away ด้วยนะครับ
โอ้โห บันไดนี่ยื่นออกมาเลยนะครับ ไฟฟ้า โอ้โห เจ๋งมากครับ
ระบบนั่งนะครับจะเป็น Welcome Seat นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นเนี่ยระบบก็จะถอยให้เราครับ แล้วเวลาที่เราปิดประตูครับก็
อืม ครับ
จะทำการกลับ ย้อนกลับขึ้นมาให้ตามตำแหน่งที่ผู้โดยสารก่อนหน้านี้เคยเซตไว้
อ๋อที่ เป็นคล้ายๆ memory ไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ทำให้ตัว
อืม
Tank 500อะครับน่าดึงดูดมากๆ
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับของการใช้งานต่างๆนะครับ
ครับ
พวงมาลัยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ4 ทิศทาง
แท้งยังแท้ง 300ไม่ไฟฟ้าเนาะ
ไม่ไฟฟ้าครับ
แต่สี่ทิศทางเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้อัปเกรดขึ้นมาอีก
ใช่ อัปเกรดด้วยกันแต่ Tank 300 มี Paddle Shift มาให้ในขณะที่ Tank 500 ก็มี
โห อ่า
Paddle Shift มาให้เหมือนกัน
อ่าอันนี้ครบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ระบบควบคุมส่วนใหญ่เป็นอัตโนมัติหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ปัดน้ำฝนสั่งการด้วยเสียงนะครับระบบแอร์เนี่ยมีปุ่มแยกชัดเจนในการใช้งานนะครับหน้าจอขนาดใหญ่
ครับ ครับ อืม ครับ
14 นิ้วนะครับซึ่ง
โอ้โห ใหญ่มาก
ปกติก็ใหญ่กว่าในตลาดแล้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto รองรับได้หมดนะครับ
ครับ
มีปุ่มควบคุมการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่เนี่ยถึง
อืม
11 โหมดนะครับรวมถึงโหมด
ครับ
Off Road เนี่ยมากกว่า 6 โหมดนะครับ โหมดที่จะเป็นเทคโนโลยีพิเศษของ
อืม
Tank 500 ก็มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
Off Road Cruise Control นะครับซึ่ง
อ๋อ
จริงๆ ค่ายอื่นยังไม่เคยมีเลย รถ
รักษาความเร็วที่ความเร็วต่ำใช่ไหมครับโฟโล
ใช่ใช่ครับรถตระกูลแท้งเหมือนกันมี Diff Lock นะครับ
อืม ครับ
ให้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
ครับ
นะครับ แล้วนอกจากนี้ไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือ Tank Turn นะครับ
อ่า
สามารถ U-turn เหมือนตัว U เลยในพื้นที่แคบนะครับซึ่งสามารถใช้งานเวลาที่เราวิ่งบนสภาพถนนที่เป็นการลุยเข้าไป
ในพื้นที่แคบ อ๋อครับ
Off Road เนี่ยได้ดี
ครับ
ครับ แล้วก็นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราพูดถึงนะครับ
ครับ
ด้วย body ขนาดใหญ่ขนาดนี้ รถคันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับโดยที่แถวที่
อืม
2 3 สามารถปรับพับเรียบ
ครับ
แล้วก็แถวที่ 3 เนี่ยเป็นแถวที่มีพนักพิงเป็นระบบไฟฟ้าด้วย
ครับก็คือจำง่ายๆเลยว่าแท้ง300แบบ5ที่นั่ง
นะครับ 5 ที่นั่ง
แท้ง 500ได้7ที่นั่งมาด้วย
ได้ 7 ที่นั่งครับ
ไซส์ใหญ่กว่า
ไซส์ใหญ่กว่า
นิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยหลักๆแล้วเรามองหากลุ่มของครอบครัวครับ
อืม
เพราะเรามี
ครับ
HAVAL มี ORA เพราะฉะนั้น Tank คือครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ step up ขึ้นจากตัวรถ HAVAL ที่มี H6 Jolion
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์จำนวนผู้โดยสารที่มากขึ้น
คือ ก็คือคนที่รักการท่องเที่ยวธรรมชาติ
ใช่ครับ
ใช้ได้เลย
ใช่แต่ถ้าต้องการลุยหนักๆเลย
นี่ผม
เราไป Tank 300 ได้
ครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่ตูนพาไปดูรถรุ่นอื่นๆในบูธนะ เดี๋ยวคนอาจจะแบบ เอ๊ะทำไมพูดอยู่2คัน
ได้เรามี
นะฮะ
HAVAL ครับ
มี HAVAL Jolion HAVAL H6
ใช่ ใช่ครับ
Plug-in Hybrid
ใช่ครับ
Ora Good Cat ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวไปดูต่อเลยครับ
ได้เลยขอบคุณมากครับพี่ต้อม
ครับ ในตัว HAVAL ครับพี่ตูนมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างคันนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid ใช่ไหมครับ PHEV ครับ
ใช่ครับ นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรถ SUV เนี่ยเขาสามารถใช้งานนะครับสามารถ ทำให้ครอบครัวเนี่ยนั่งจำนวนที่นั่งเนี่ยได้เยอะนะครับแล้วก็สามารถบรรทุกของได้เยอะเช่นเดียวกันครับผม
ครับ อืม
ครับสำหรับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ
อืม
Multi-Link ครับผม
ก็คืออิสระสี่ล้อเลย
อิสระ4 ล้อเลย
เน้นความสบายในเรื่องของการเดินทางแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็
แล้วรุ่นอื่นๆเป็นไงบ้างครับ
รุ่นอื่นๆเรามีตัว HAVAL Jolion ครับ
อ่า
รถคันนี้เหมาะสำหรับ ครอบครัวที่อาจจะมีลูกที่โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่ทีนี้เรามี HAVAL Jolion ครับสำหรับคนที่เพิ่งแต่งงานมีลูกเล็กๆนะครับผมไปดูด้านหลังกันเลยครับ
อืม ครับ ไปดูกันเลยครับ เจ้าโจไลออนเนี่ยล่าสุดมันก็เพิ่งเปิดตัวปรับราคาลงมาใช่ไหมครับ
ใช่เรา ตอบรับเสียงของลูกค้าครับที่ต้องการรถ
ครับ
SUV ในการใช้งานง่ายๆโดยที่
ครับ
มีลักษณะ character ที่ยังความเป็นวัยรุ่นค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ราคาที่จับต้องง่ายเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นตัว
อืม ครับ
Jolion Sport นะครับที่เน้นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับแล้วก็ราคาเพียง
ครับ อืม
799,000 บาทเท่านั้น
ได้ขุมพลังไฮบริดเหมือนเดิม
นะครับ ใช่แล้วก
ความแรงยังเหมือน็เดิมอยู่แต่ว่าอาจจะตัด option ในเรื่องของความปลอดภัยชั้นสูงไปบ้างใช่ไหมครับครับผม
ถูก ใช่ครับแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้ซื้อในช่วง Motor Expo ครับมีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor ให้ด้วย
อ๋อเป็นโปรโมชั่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เอางี้เลยนะครับในช่วงท้ายก็อยากจะให้พี่ตูนสรุปกันนิดนึงว่าโปรโมชั่นในงาน Motor Expo ครั้งนี้สำหรับแบรนด์ของ
ครับ
Great Wall Motor นะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ สำหรับในส่วนของ Motor Expo ครั้งนี้ครับ Great Wall Motor เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับในเรื่องของโปรโมชั่นผมขออธิบายเป็นภาพกว้างเลยก็คือสำหรับแบรนด์ HAVAL นะครับเริ่มต้นด้วยดอกเบี้ย 0% นะครับนอกจากนี้มีส่วนลดเงินสดให้นะครับแล้วก็มีการแถม GUSI นะครับซึ่ง GUSI แล้วจริงๆบางคนนึกถึง แบรนด์ยุโรปไม่ว่าจะเป็น BMW ละกันการที่ใช้รถแล้วก็เวลาเข้า service ไม่ต้องเสียค่าอะไหล่
อ่า
เราเป็นมากกว่านั้นนะครับเราเรียกว่า GUSI
ถ้าเป็นแบรนด์ BMW เราจะเรียกว่า BSI ใช่ไหมครับ
BSI ใช่ครับเรามีการให้แบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนมูลค่าของสิ่งที่ลูกค้าได้อะครับมากกว่า 350,000 บาทในขณะที่ตัว ORA นะครับ ORA เนี่ยเป็นล็อตสุดท้ายเราเรียก Final Call แล้วก่อนที่จะเป็น
ครับ
ORA เวอร์ชันผลิตเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้น ORA เนี่ยก็จะมีดอกเบี้ย
อ่า
0% ด้วย
ครับ
ยังคงแถม Home Charge เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเนี่ยเกือบ 300,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายคือตัวแบรนด์แท้งนะครับแบรนด์แท้งเนี่ยจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่
อืม ครับ
1.88% นะครับเรามีการแถม
ครับ
GUSI ให้ซึ่งมูลค่าโดยรวมเนี่ยมากกว่า 150,000 บาทนะครับที่ให้แก่ลูกค้าทุกท่าน
อืม ครับ
นะครับผม
ในช่วงท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ตูนนะครับผู้บริหารของ Great Wall Motor ประเทศไทยที่มาร่วมให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยครับ
ครับผมไม่ต้องมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ